สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Lylia นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lylia ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Lylia นะแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lylia ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Lylia ได้นะนั่นก็คือคาจานะครับทำไมถึงเอาคาจานะครับเพราะว่าคาจาเนี่ยมี ulti ที่มีความสามารถในการหยุดยั้งนะครับเพราะว่า Lylia เนี่ยถ้าเจอ CC แน่นๆเนี่ยยังไงเขาก็เอาล้างไปอยู่แล้วนะโอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับนอกจากว่าเราจะเล่นตอนที่เขาไม่มีล้างแล้วนะแต่ถ้าเป็นตัวละครคาจาเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์นะครับที่จะปิด Lylia ได้นะเพราะว่าจับได้แน่นอนนะครับกดล้างไม่ได้นะและในระหว่างที่คาจากำลัง ulti อยู่นะครับก็ให้เพื่อนรีบปิดนะตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Lylia ได้นะครับนั่นก็คือลานเซลอตนะทำไมถึงยกลานเซลอตมานะครับเพราะว่าลานเซลอตเนี่ยมี skill หนึ่งนะครับที่สามารถตาม Lylia ได้นะต่อให้เรา1-1กับ Lylia นะครับและ Lylia กด ulti ย้อนกลับไปนะครับเราก็มีโอกาสที่จะตามได้นะเพราะว่าเรามี skill หนึ่งนะครับแล้วยังมี ulti อีกนะแต่การที่เราจะเอาลานไปแก้ Lylia เนี่ยก็ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ต้องใช้ creep นะครับในการ dash ไปหา Lylia นะครับไหนจะเรื่องความไวด้วยนะแล้วก็ความแม่นยำในการใช้ skill หนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจะหยิบลานนะครับแล้วก็ไปเดินตาม Lylia เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lylia ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Lylia นะครับไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Lylia ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Lylia นะเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมตัวละคร Lylia เนี่ยผมไม่ได้หยิบมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมและตัวละคร Lylia เนี่ยผมก็มองว่ายังเล่นได้นะครับแต่ติดอย่างเดียวนะนั่นก็คือ Lylia เนี่ยไม่มี CC ประเภทควบคุมนะครับทำให้การที่หยิบ Lylia มาเนี่ยเพื่อนเราต้องมี CC ที่ค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะขาด CC ไปนะครับและตอนนี้เพื่อนเราเอาบาดังมา roam นะครับก็เน้นแบบขังไว้ในกำแพงนะครับแล้วเราก็ spam skill 2รัวๆนะ ก็น่าจะเจ็บน่าดูนะครับถ้าใครโดนไปนะซิซิเลียนเขากลางนะซึ่งต้องบอกเลยว่าซิซิเลียนเนี่ยน่ากลัวมากนะครับถ้าปล่อยเขา late game เนี่ยเขามี stack เยอะๆเนี่ยเราน่าจะจบเขายากนะ
泣き虫じゃないもん。ふーんだ。
ขอปูทองไปก่อนนะครับเผื่อป่าเขามาเอานะ แล้วก็บาดังเนี่ยช่วงนี้เห็นเล่นเยอะขึ้นนะหลังจากที่หายไปสักพักเลยนะครับบาดังข้างล่าง2คนนะครับเป็นเกนเจอร์กับเอสเตสนะครับ ซิซิเลียน mana ไม่มีนะเนี่ย mana น้อยจัดครับ เพื่อเราจบบนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนด้วยนะครับ และชูอย่างโลนะครับ เพื่อนเราน่าจะปิดได้นะ เอาหลิงโดนมาก่อน ต้องจ่าย ulti ครับไม่จ่ายก็ตายนะแต่เราไล่สุดไง ได้ไหมเพื่อนโอ้โหไม่ได้นะเลื่อนเหลือนิดเดียวครับหลิง แต่เขาก็ต้องยอมจ่าย ulti ออกนะถ้าไม่ยอมจ่ายนี่น่าจะตายนะครับ
来てくれるよね。
เต่าใกล้เกิดครับ ถ้าเพื่อนเปิดก่อนนี่เราเลเวล4ไม่ทันนะจู่โจมก็ยังไม่มีนะครับเพิ่งใช้ไปนะนึกว่าจะได้หลิงไงเราก็เลยจ่ายสุดนะครับ ต้องบอกว่าฝืนไปนิดนะ โอเคครับเพื่อนสั่งรวมเต่านะ
私たち
เหมือนหลิงจะเข้านะครับ
きっといい友達になれるわ。
เล่นได้นะเรามี ulti แล้วด้วยครับเอเตทิวหมูมานะ แล้วเราลาก skill 2มาไกลๆเลยนะครับเผื่อมีใครยืนแถวนี้นี่โดนแน่นอนนะ บอกเลยว่าถ้าโดนบาดังขังแล้วไม่มีมุมออกนี่และยิ่งไม่ได้เอา spell flick มาด้วยนี่ไม่รอดนะครับต้องเดินออกทางฝั่งเรานะครับซึ่งก็น่าจะตายชัวร์นะ
ねえ、ゲームしよう。お願い。こう見せてあげる。
แต่ข้างล่างอย่างเยอะนะครับเราต้องลงไปรับ creep ล่างแทนเลลี่นะครับ
私たちきっといい友達になれるわ。
มีเอเตมาช่วยโซนนะ
魔法は人と人をつなぐものよ。
เอาแล้วได้ไหมเนี่ย หลุดนะเขาแหลมจัดนะครับโหกด ulti ให้เลยนะ เรามีย้อนไงพอเรามี ulti ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ ดูโล่งโดนนะเขาไปบนกันหมดนะครับ แต่การที่เราเอาสุดแล้วเราไม่ได้เขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าศัตรูก็จะรู้นะครับว่าเราไม่มี skill เล่นแล้วนะถ้าเกิดเข้ามาเยอะๆนี่ยังไงก็ตายนะครับ น่าจะโดนเข้าจังหวะ2นะครับ ส่วนล่างมีแค่2คนนะ
Request
เล่นเลยครับ
ねえ、ゲームしよう。お願い。
อ้าวจ่าย flick นะเกนเจอร์ แต่ตายด้วยหรือเปล่าหนึ่งที โอ้โหไม่ตาย
小さいからってバカにしないでよね。
ยิงมาไม่ใช่ปัญหาครับเรามี ulti ครับ
大人ってつまんない。Lylia は大人に。
แล้วก็จริงๆเนี่ย Lylia ถ้าเจอตัว CC เยอะนะครับก็แนะนำให้เป็น spell ชาล้างนะครับ
きっといい友達になれるわ。
แต่ตานี้ CC ไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะผมก็เลยเอาเป็นจู่โจมมาดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาล้างมาเนี่ยเรากด ulti ไม่ได้นะถ้าโดน CC แน่นๆนะครับ ขัดจังหวะมาทีนี่น่าจะตายชัวร์นะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนฟาร์ม buff ม่วงนิดนึงนะ
一緒に冒険しよう。来てくれるよね。
大人ってつまんな
ระวังจูล่งเขาหายนะ
い。リリアは大人になりたくないな。
ตอนนี้คือหายหมดเลยนะครับ ล่างสองคนเหมือนเดิมครับ
面白い魔法を見せてあげる。
กลางนี่มีใครมากันหรือเปล่า โอเคมีหลิงมากันครับ แต่ได้ไปเยอะนะกลาง เปิดล่องหนให้ครับ เอาไปแล้วหรือเปล่าข้างล่างไม่เห็นแล้วนะ อ้าวแล้วยังอยู่ครับแล้วโผล่แมปเรียบร้อย
魔法は人と人をつなぐものよ。
จ่ายตีมานะเอเตส และฮิวสุดจัด
小さいからってバカにしないでよね。
เลือดไม่ลดเลยนะครับ เรากะจะต่อให้เลือดลดซะหน่อยนะ
泣き虫じゃないもん。
โอ้แต่ถ้าเขาจ่ายอันตีมาอย่างนี้ก็คงต้องยอมนะครับ เกนเจอร์มาโดนเลลี่ยิงฟรีนะ
ゲームしよう。お願い。
ระวังเซซิเลียรวบโดนด้วยนะครับ เพราะถ้าเขาเกี่ยวโดนนี่น่าจะโดนต่อนะ
面白い魔法を見せてあげる。
จูลงได้บนยาวครับ เล่นให้ได้นะเรามีอันติครับ
小さいからってバカにしないでよね。
โอ้โหสวยครับ แต่เกนเจอร์จะเข้าไฟครับไม่ให้เข้าง่ายๆนะกดดัน skill ไปครับ และยังมาลึกอีกนะเกนเจอร์เกรงใจ damage ที่ผมหน่อยก็ดีนะอันนี้พี่แกคือเล่นโดดมาหาเลยนะครับ ต่อไปเราต้องออก item ตัดเลือดนะครับเจอเอเตสอย่างนี้ออกตัดเลือดช้าไม่ได้นะครับจริงๆจะออกตัดเลือดเป็นชิ้นแรกก็ได้นะแต่ที่ผมออกเป็นชิ้น2นะครับเพราะว่า mana ผมค่อนข้างใช้เยอะนะก็เลยออกมาเป็นรี mana ก่อน ชูเขาอยู่กลางนะครับน่าจะพร้อมเติมไฟที่เต่านะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะเล่นสุดไม่ได้นะครับเพราะว่าจู่โจมเนี่ยยัง cooldown ไม่เสร็จเลยนะ
リリアは大人になりたくないな。人と人をつなぐものよ。
อันตีหลบชูมาก่อนครับ
小さいからってバカにしないでよね。
แล้วเจอหลิงลำไม่ช้านะครับปิดจูล่งไปนะ
ねえ、ゲームしよう。お願い。
โนแลนดักสวยๆได้หรือเปล่า โอ้อย่างสวยเพื่อนเพราะว่าเมื่อกี้เซซิเลียนเขาจะเข้าคีบกลางนะครับโนแลนก็เลยดักตรงนั้นนะ
人と人をつなぐものよ。
บัฟเขาเกิดนะครับหลิงน่าจะมานะ
一緒に冒険しよう。
แล้วมาเช็คพร้อมกันเลยหรือเปล่า สวยครับ
わっ。
เดลลี่เราได้นะเราก็กดจู่โจมพอรีบเลยนะครับกลัวไม่มีใครตามนะก็เลยกะจะรีบปิดหลิงนะครับ
面白い魔法を見せてあげる。大人ってつまんない。
เดี๋ยวต่อไปเราออกคริสตัลศักดิ์สิทธิ์เลยดีกว่านะครับก็เน้นแรงไปเลยนะ
泣き虫じゃないもん。
Your team destroyed a turret.
จูลงเรามาเราเล่นต่อได้นะ
You have slain an enemy.
โหแล้วเขายอมจ่าย flick ทั้งคู่เลยนะทั้งเซซิเลียนนะครับแล้วก็ชูนะอย่างนี้ต้องหมดแล้วเพื่อน
An ally has been double kill.
เราต้องบอกว่าเรากดดันเขาสุดนะครับในป้อมก็ไม่รอดนะเซซิเลียน
私たち、きっといい友達になれるわ。
โอ้โหและโนแลนเรายังจะเอาต่อนะครับ เขาดักค่อนข้างดีนะโนแลน
Launch attack!
และ buff ม่วงเกิดอีกแล้วนะครับหลิงหิวหรือเปล่าถ้าหิว buff ม่วงนี่มายังไงก็ตายนะครับ และเลลี่เรารีบเปิดเกินไปหรือเปล่าน่าจะรออีกนิดนึงนะครับ
ねえ、ゲームしよう。お願い。
หลอดเลยเพื่อน
面白い魔法を見せてあげる。
ดูโล่งทำเลนบนให้ครับข้างล่างโล่งนะไม่มีใครทำเวฟนะครับ
ねえ、ゲームしよう。お願
หลิงอยู่ล่างนะตอนแรกก็ว่าอยู่หายไปไหนนะหลิง เปิดเลยว่าเพื่อน
い。私たち、きっといい友達に小さいからってバカにしないでよね。
หนึ่งทีระเบิดอีกทีนึงโอ้โหไม่ตายนะแต่เจ็บนะครับข้างหลังเขา โอ้โหถอยเลยเพื่อนเราสแปมโซนให้อยู่นะครับ
Launch attack!
เดี๋ยวต้องลงไปการล่างก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวลิงเขาน่าจะมาซ้ำนะครับ
Our turret is under attack. Initiate retreat!
泣き虫じゃないもん。
แต่จูลงโซโล่หลิงหรือเปล่า โอ้โหหลิงรอดนะครับ ulti ด้วยนะเมื่อกี้ เพราะว่าหายไปจาก map นะครับแป๊บหนึ่ง เอาเลยเอเตสหลุดคนเดียวเลยครับ
人をつなぐものよ。
ได้คริสตัลศักดิ์สิทธิ์แล้วนะอันนี้ต้องบอกว่าน่าจะแรงขึ้นเยอะนะครับ
一緒に冒険しよう。
แล้วชูจะ flick เปิดไปเนี่ยกลัวเหมือนกันนะไม่กล้าเข้าสุดนะครับเพราะเราไม่เห็นด้วยนะว่าเขาจ่าย
来てくれるよね。
flick ไปหรือยังนะครับ ก็ได้แต่เดานะครับว่าน่าจะมีนะ
Initiate retreat!
大人ってつまんない。Lylia は大人になりたくない
และสแปมลึกครับมี ulti
Team
โอ้โห แล้วได้ด้วยไง อันนี้คือคุ้มแล้วนะไปอยู่ที่เพื่อนจะเล่นต่อแล้วเราไม่มี ulti นะ ได้แต่ spam skill ใส่เขานะครับ แต่เมื่อกี้คิดว่าไม่น่าได้นะเกนเจอร์ แต่เขาน่าจะเสีย skill dash ไปแล้วนะครับ ulti เรา cooldown ใกล้เสร็จแล้วนะครับหยิบเข้าพอดีด้วยนะครับน่าเล่นนะครับ
Godlike.
โอ้โห แต่ไม่ได้ออก แต่เหมือนเมื่อกี้ผมจะรีบร้อนไปหน่อยนะ แต่เกือบดีแล้วครับ ได้เอเตมาตัวหนึ่งนะ
Request backup.
面白い魔法を
ตอนนี้หลอดใกล้เกิดครับ ก็น่าจะต้องรอหลอดก่อนนะครับ แต่ถ้าเขาเสียเยอะก่อนนี่น่าจะจบเกมได้เหมือนกันนะ เอเตต้องจ่าย ulti ครับ
Launch attack.
เคลียร์ creep กลางสูงเรียบร้อยนะครับ เขาก็น่าจะต้องเคลียร์ creep กลางก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ
泣き虫じゃないもん。
และโถมเลยหรือเปล่า ดูโล่งเราเปิดให้นะ
Slain an
ตามหน่อยเพื่อน
小さいからってバカ
สวยครับ ได้มา2คนครับ
私たち
หลิงทำร่างยาวนะ
きっといい友達になれるわ。
บาดังเรากลับบ้านให้ครับ
Attack.
น่าจะไปเติมเลือดด้วยนะบาดัง
一緒に冒険しよう。
Turret has been destroyed.
来てくれるよね。
หลิงขึ้นมาแล้วครับ
Our inhibitor turret
โอ้โห เลลี่เราโดนปิดไปก่อน ถอยไหมเพื่อน
Initiate retreat.
じゃないもん。
Battle spell in cooldown.
เลลี่บอกว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ หลิงเพิ่งว้ากลับบ้านมานี่คือโดดเข้าเลลี่เลยนะ เป้าหมายเขาชัดเจนนะครับ แต่เลลี่เราแหลกด้วยนะเมื่อกี้ ก็เลยโดนไปเต็มๆนะครับ
きっといい友達になれるわ。面白い魔法を見せてあげる。
โอ้โห เปิดจังหวะนี้ คนน้อยสิประเด็น คงต้องถอยนะครับ
Ally has been slain. Initiate retreat.
一緒に冒険しよう。来てくれるよね。
กะจะไป skill ใส่เกนเจอร์ซะหน่อยนะ เดินมาเจอหลิงแทนนะครับ
ゲームしよう。お願い。
จูล่งบนคนเดียวแล้วเราโผล่แมปกันแล้วด้วยนะครับ เรียบร้อยนะจูล่ง
Ally has been slain.
魔法は人と人をつなぐものよ。
เลเตะเจ็บนะ และ damage ผมแรงไงฮิวเอาไม่อยู่นะ เขาจ่ายครบแล้วด้วยนะเมื่อกี้ทั้ง spell heal นะแล้วก็ ulti นะครับ
大人ってつまんない。Lylia は大人になりたくないな。
แต่ต้องบอกว่าตังเราค่อนข้างเยอะนะครับจะแรงก็ไม่แปลกนะ
ゲームしよう。お願い。
เจนเจอร์ยิงฟรีครับ
Shut down.
大人ってつまんない。Lylia は大人になりたくないな。
เล่นมากไม่ได้ครับได้แค่ไล่นะเพราะว่าเราเสียไป2คนเลยครับ
泣き虫じゃないもん。
ตัดบัฟหลิงเขาก่อนก็ได้นะทำให้หลิงเขาเล่นยากสุดนะครับ
わっはあ。私たちきっといい友達になれるわ。
ถ้าเราจบไม่ได้อย่างนี้อันตรายนะเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้นะครับ
魔法は人と人をつなぐものよ。
ได้เช็คป่าไปก่อนนะ เผื่อเจอนะครับ
Request backup. Okay. Enemy has been slain. Enemy rampage.
โอ้โหแล้วจูล่งเราได้เอเตสนะครับแต่เข้าไปเล่นคนเดียวนะถือว่าแลกมานะครับ
一緒に冒険しよう。来てくれるよね。はあ。
แล้วหลิงเข้าหล่อเลยนะ เหมือนมาเช็คเฉยๆนะครับหลิง
面白い魔法を見せてあげる。
ต้องแย่งแล้วครับหลอด โอ้โหแล้วเขาได้ไงถอยเลยครับ เสียหมดนะ เอาแล้วไง เกมท่าจะไม่ดีแล้วนะครับ
Our turret has been destroyed.
一緒に冒険しよう。来てくれるよね。
พอหลอดเขาได้แล้วเราแพ้ไฟอีกเนี่ยน่าจะแพ้เลยนะครับ
ねえ、ゲームしよう。お願い。
เซซิเลียนเขา stack น่าจะเยอะแล้วนะ
Initiate retreat.
โอ้โหแล้วจูล่งไปบนคนเดียวเรียบร้อยครับ
面白 い魔法 を見せてあげる。
Our turret is under attack. Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
泣き 虫じゃ ないもん。小さいからってバカにしない。
Our turret is under attack.
แล้วขังโดน2คนครับบาดังอย่างนี้ก็สวยนะ ลิงเสียก่อเกิดด้วยนะครับ
Shut down.
เดี๋ยวถอยไปกันหลอดนะครับเมื่อกี้สวยแล้วนะ
Launch attack.
大人ってつまん な
Our inhibitor turret is under attack.
い。リリアは大人になりたくないな。
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
น่าจะต้องยอมเสียอีกป้อมนะครับโนแลนก็ไม่น่าจะเข้ามากันได้นะถ้าเข้ามากันเนี่ยเสี่ยงเกินไปนะครับเพราะว่าเลือดน้อยด้วยนะ
Our turret has been destroyed.
เกนเจอร์เขาลึกครับ อ้าวแล้วอย่างนี้หมด เล่นลึกเกินเกนเจอร์เมื่อกี้ประมาทไปหรือเปล่าเพราะว่าหลิงกับชูเนี่ยโดนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราออกเป็นก่อเกิดนะมันต้องกลับไปเรื่อยๆแล้วครับ รีบจบเลยนะ
泣き虫じゃない
หลิงกับชูเกิดเดี๋ยวผมไล่ชูให้ได้นะครับแต่หลิงน่าจะลำบากนะเพราะว่าตัวเขาพิวนะครับ แต่ไล่สุดไงสวนเปล่า
Your team destroyed
小さいからってバカにしないでよね。
An enemy has been slain.
เอาให้หมดนะ สวยจบได้นะครับ เกนเจอร์เขาเกิดนะแต่น่าจะไม่มีปัญหาครับให้บาดางรับไปครับ แล้วเราก็ตีแต่ป้อมนะ
面白い魔法を見せて。
ตอนนี้เกือบแพ้แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไปเสียตรงที่เขาได้หลอดด้วยนะก็เลยแย่เลยนะครับแต่ตอนสุดท้ายนี่เกนเจอร์เขาเข้ามาลึกเกินนะไม่รู้ว่าฝืนหรือว่าประมาทนะครับเพราะว่าเขาเล่นกัน3คนด้วยนะชูกับหลิงถึงเกิดมาทันนะครับก็น่าจะมาเติมไม่ทันนะ ตอนนี้ค่า9นะครับตาย1แล้วก็ assist 14นะทำ damage ไป 78,000นะครับตีป้อมไป 3,001นะแล้วก็แทงไป 50,000นะครับเข้าร่วม fight 74% นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.